ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ ไม่ใช่อะไร ก็คือเป็นหูฟังนะครับ ที่ใช้งานจริงนะครับนี่ฮะใช้งานจริง ใช้อย่างสมบุกสมบันดูฮะอันนี้ไม้นะครับ ไม้หักครับเนี่ยสายไม้อยู่นี่เลยครับ สายไม้ก็เกือบจะขาดแล้วครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายหูฟังที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปใหม่แล้วนะครับ ก็ยัง ทนแรงฉุกกระชากไม่ไหวขาดนะครับน่าจะขาดในได้ฮะ แล้วก็นี้ฮะ การใช้งานจริงๆครับอันนี้หูฟังที่ใช้งานจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าหนึ่งน้องแกะเอามาซ่อมนี่คือของใช้งานจริงๆครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างน้ำเพราะอันนี้สามารถล้างน้ำได้ ไปแปรงเอาแปรงเอาแปรงแปรงสีฟันเก่าๆนะครับเนี่ยแปรงออกได้ครับแปรงออกเลยค่อยๆแปรงนะมันเป็นผ้า หูหูฟังของใครทุกคนเนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไปแปรงออกได้เลยเอาน้ำนะครับลงน้ำก่อนนะครับ ค่อยๆแปรงนะครับมันจะเป็นคราบไข่ครับนะ ที่เราใส่ฟังไปนานๆนะครับแล้วก็อันนี้ วันนี้ ก็ จะมาซ่อมนี่หูฟัง ไม้น่าจะขาด แล้วก็ สายตัวนี้สายตรงลำโพง ดัง มามาหายหายก็แสดงว่าน่าจะสายน่าจะขาดในนะครับเนี่ยจะมีอยู่สามอาการเนี่ยหูฟังหลักๆมีสามอาการ ทำไมไม้เนี่ยถ้าสายไม่ขาดก็ เอาหัวไอ้ตัวเนี้ยเสียเลยมันมีมีขายนะครับมีขายซื้อเปลี่ยนได้ข้างในนะไม่ใช่ตัวนอกนี่นะข้างในนี้ไม้ข้างในจะมีขายอยู่ ก็เดี๋ยวเรามา ซุยเอ้ยลุยซ่อมกันเลยครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราไปอยู่กันในช่อง changwach DIY นะครับงานซ่อมแก้ไขดัดแปลง DIY
วันนี้เราจะมา
ซ่อมวันนี้มาซ่อมเลย ดัดแปลงไปแล้วแก้ไขแล้วดัดแปลงหาสายใหม่มาใส่แล้ว ก็ขาดแล้ว วันนี้ที่จะมาซ่อมคือมานี่ครับมาซ่อม หู หูไม้ครับ มันขาดเดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวเราต้อง DIY แล้วครับอันนี้ต้อง DIY ตรงนี้เพราะว่า เคยทำไปเที่ยวแล้วหยอดกาวไปมันก็ไม่อยู่เดี๋ยวเราจะมา DIY ว่าจะทำยังไงให้มันอยู่ อยู่ถาวรเลยแต่จะหมุนได้ไม่หมุนหมุนได้ไม่ได้นี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ โอเคนี่เราก็จะมาซ่อมหูนี่น่าจะออกอยู่แนวนี้ ซ่อมหูแล้วก็สายไม้ ไม้ขาดขาดหายก็ต้องมาไล่สายเช็คสายฮะสายน่าจะขาดในนะแล้วก็หูฟังนี่ ดังๆขาดขาดหายหายเหมือนกันน่าจะมาตรงนี้ ตรงโคนสายนะครับ เพราะช่วงนี้คงไม่ขาดนะครับเพราะสายมันจะแข็งมากเป็นเป็นสายถักอย่างดีครับ แต่ข้างในเนี่ยเวลาแกะเข้าไปเนี่ย มันจะไปเป็นฝอยทองแดงนะเนี่ยจะขาดข้างในครับเพราะถ้าสายมันบิดได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละครับ มันก็จะพากันขาด ขาดอยู่ข้างในนะครับ วิธีแกะก็เราก็แกะเนี่ยก่อนเลยนี่ฮะนวมนวมนี่ นวมแรกมาใส่อย่างนี้นะ สังเกตนะครับอ่าน็อตเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ใต้นี้นะ นี่หูฟังของใครเนี่ย เวลาจะซ่อมเนี่ย เปิดเอ๊ะน็อตอยู่ไหนต้องแกะนวมออกก่อนนะครับดึงออกข้างๆฮะดึงออกข้างๆอย่างเงี้ยมันจะยืดออกได้นี่มันยืดได้ครับดึงออกข้างเนี่ยมันจะมีเป็นฮะ เป็นซอกเหน็บผมสันนิษฐานว่าทุกยี่ห้อน่าจะคล้ายๆกัน นะฮะ แล้วก็พอเปิดผ้าที่มันคลุมอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอน็อตอยู่ประมาณ สามสี่ ตัว นะ แล้วก็เปิดด้านนี้ก่อนเลยด้านหนึ่งนะเปิดด้านนี้ก่อนหนึ่งด้านนี้ยังไม่ต้องเปิดนะครับ เปิดด้านนี้ด้านนี้มันจะมีสายไฟวิ่งไปสองเส้นเราเปิดด้านนี้ก่อนเพื่ออะไร เพราะพอเราเปิดเข้าแล้วเนี่ยเราค่อยมาวัดดูว่าไอ้สายไฟที่วิ่งไปฝั่งนี้มันขาดไหมถ้าไม่ขาดก็เราไม่ต้องไปเปิด อ่าก็คือไม่เสีย มันก็เสียเฉพาะตรงนี้กับตรงใหม่ นะครับ โอเค ไม่พูดมาก เดี๋ยวเรามาแกะ เข้าไปดูกันเลยนะครับ มาครับอ่า เมื่อกี้เอานวมไปแล้วครับตากแดดไปแล้วตอนนี้เราก็มาแกะ หูฟังเลยนะครับนี่ แกะมาเพื่อมาเช็คก่อนครับว่าเส้นไหนไม่ขาดบ้างไม่ขาดครับ นี่ฮะก็แกะน็อตนี่ฮะจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนี่ฮะ อันนี้เป็นหูฟัง ยี่ห้อ โอเกอร์นะครับ ยี่ห้อโอเกอร์ก็ถือว่าใช้ได้โอเคแหละยี่ห้อหนึ่ง ตัวนี้เสียไปซื้อตัวใหม่มา ให้ลูกใช้แล้วยังไม่ได้รีวิวครับ ตัวอะไรนะ Black Mamba ครับตัวใหม่ล่าสุดตัว Black Mamba ครับ ซื้อมาน่าจะสามร้อยกว่าบาทนะ หูหูตัวนี้ตัวหูกลมใหญ่ใส่ครอบหูดีเลยครับ ไม่ไม่ ไม่เท่าหูมันจะใหญ่กว่าหูครอบหูแล้วมันจะไม่เจ็บหูครับเวลาใส่นานๆถ้าเป็นแบบไอ้รุ่นหูเล็กๆอ่ะเวลาวางทับไปบนหูอ่ะใบหูมันจะเจ็บหูครับเวลาใช้นานๆตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็ครอบหูเหมือนกันครับ มันจะทำให้ไม่เจ็บหูนะครับถ้าคนซื้อหูฟังนะครับพยายามซื้อ ตรงนวมใหญ่ๆเลยนะครับอย่าไปซื้อเล็กๆนะครับ เสียท่าเลยครับเวลาไปใช้นานๆแล้วมันจะเจ็บหู ใช้แบบนี้มันจะไม่เจ็บหูครับจะครอบหูไปเลย แล้วไม่เก็บเสียงด้วยในตัวเลยเพราะมันครอบไปเลยครับ เนี่ยนี่เราก็มาเช็คเนี่ยนี่ได้มาอย่างนี้นะครับตามนี้เลย ก็ดูระวังสายนี่ขาดเนี่ยเนี่ยสาย สายลำโพงนี่จะเป็นสายลำโพงนะครับเนี่ย ลำโพงอันนี้จะเป็นกราวนะสังเกตกาวมันจะมากาวนะครับกราวอันนี้กาวลำโพง
กาว
ลำโพงซ้ายลำโพงขวาอันนี้ สีมันจะแตกต่างครับพอเราแกะเข้าไปจะเจอแผ่นปิ้นอย่างเงี้ยครับ
สังเกต
มันจะเอาสายตัวเนี้ย วิ่งมาเชื่อมรอไว้ก่อนฮะ แล้วพวกนี้ก็จะมาเชื่อมอีกด้านหนึ่ง งั้นเราก็จะดูรู้ตำแหน่งได้ว่าอันนี้ คือลำโพงข้างนี้อันนี้คือไมค์อันนี้คือหูฟังตามนี้ครับ กาวมันจะใช้กาว เฉพาะอยู่แล้วครับกาวนี่อันนี้เป็นสายหูฟังฝั่งนี้นี่นี่อันนี้นะ
เอ็นอ๋อ
เส้นไหมอยู่นี่เส้นไหมอยู่นี่ครับนี่เส้นไหมเส้นเล็กๆนี่เส้นไหมตัวนี้มันหลุดมานี่เส้นไหม กาวไหมอยู่นี่กาวไหมอันนี้กาวไหม กาวอ๋อกาวไหมนี่กาวไหมแยกต่างหากครับกาวไหมก็คือของอีกเส้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นห้าสายครับ อันนี้จะมีไม้ไม้อยู่นี่ นี่ไม้สีแดงกับสีทองนี่ครับไม้อันนี้กาวไม้ อันนี้กาวลำโพง โอเค นี่เรามาวัดทำการวัดกันก่อนครับว่า เส้นไหนขาดอ่าเดี๋ยววัดลำโพงก่อนเลยอันดับแรก ก็ใช้มิเตอร์เข็มนะครับวัด ใช้มิเตอร์เข็มก็ อ่ามันจะมีอุปกรณ์ใช้แทนมิเตอร์เข็มได้ที่ผมได้สอนทำมาแล้วในคลิป สองสามคลิปที่แล้วลองไปหาดูครับจะมีอยู่ ถ้าใครบ้านใครไม่มีมิเตอร์เข็มนะครับใช้หน้าได้วัดได้เข็มแล้วก็นี่ครับตั้งที่ย่าน
ที่เรามีมิเตอร์
คูณหนึ่งไปเลยครับ ลองเทคดูไฟแดงติดโอเคนะฮะ อันผมนี่จะไม่ค่อยถึงนะไม่เป็นไรฐานเริ่มอ่อนฐานเริ่มอ่อนครับถ้าฐานอ่อนก็จะถึงนี่ฮะแล้วก็ปรับนี่ปรับสุดแล้วไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เราพอให้วัดเขาเข็มตีขึ้นก็รู้แล้วว่าลำโพงขาดไม่ขาด แต่เวลาวัดลำโพงเนี่ยมันจะส่งเสียงมันดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับเกต นะ มันจะยินเสียงแก๊กแก๊กนี่คือลำโพงไม่ขาดลำโพงใช้ได้นะครับ อ่าแล้วลำโพงฝั่งนี้อ่ะวัดได้ไหม อ่าวัดได้ครับนี่วัดจากเส้นนี้ครับ เห็นไหมเอ่ยระวังขาดนะครับนี่ วัดจากเส้นนี้วัดจากกาวนี่เราจับกาวนี่นะ แล้วเราก็จับเส้นเขียวนี่ครับเส้นเขียวนี่ เนี่ยอ่าอันนี้ก็คือไม่ขาดข้างนี้ก็ไม่ขาดนะครับ
ได้ยินเสียงไหมครับ
นั้นลำโพงสองข้างนี่ไม่ขาดแต่ปัญหาเรื่องลำโพงแล้วนะ จะเหลือปัญหาเรื่องสาย เดี๋ยวดูเช็คไมค์ ไมค์เช็คยังไงไมค์เช็คงี้ ไมค์อยู่นี่ครับ อ่ะไมค์นี่ไมค์จะเป็นสี สีนี้นะครับไมค์วัดดูเข็มครับไมค์ต้องดูเข็มเอา นะ สีแดงนี่ครับไมค์ ใช่มือเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไม่แน่ใจ นี่อ่าใช่สีแดงนี่นะ สีแดงนี่จะเป็นเส้นไหมครับนี่เส้นนี้ เส้นไหมเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมาไหม เนี่ยเนี่ยสายสีแดงเนี่ยอันนี้มาไหมแต่นี่เราวัดไมค์ วัดสายมาจากไมค์ก่อนแล้ววัดตรงนี้นะฮะ แล้ววัดตรงนี้ฮะนี่ สีทองตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นะ นี่นะปึ๊บ เราจะวัดดูก่อนว่าไมค์ขาดไม่ขาด อืมอันนี้เข็มไม่ตีเลยไมค์น่าจะขาดนะครับอันนี้ไมค์ น่าจะไม่ไม่ไมค์ขาดก็สายขาดแต่ต้องต้องแกะดูสายเราก็ปรับปรับ ทำมันเข็มยังไม่ขึ้นเข็มไม่กระดิกเราปรับคูณสิบเลยครับ แตะใหม่ครับ นะอันนี้นะเข็มยังไม่กระดิกนะครับ เข็มยังไม่กระดิกนี่ก็สันนิษฐานได้เพราะมันมีสายไมค์วิ่งออกมานี่นะครับ ถึงตัวไมค์ตัวนี้ ถ้าไมค์ไม่เสียก็ขาดขาดสายช่วงนี้ครับช่วงนี้สายจะขาดเปลี่ยนได้เปลี่ยนสายก็ถ้าสายขาดแล้วก็เปลี่ยนสายได้นะครับอ่า อันนี้เสร็จแล้วเรามาวัด ช่วงสายนี่ช่วงสายเราวัดที่แจ็คเลยครับวัดจากแจ็ค วัดจากแจ็คนะครับคือเอาวัดลำโพงก่อนลำโพงก็คือสีเขียวนี่นะฮะ แล้วก็ เข็มเนี่ยเหมือนกันอันนี้ผมพลาดก่อนนะ จิ้มไปกาวกาวก่อนเลยนี่กาวตัวนี้นะครับ กาวนะกาวอันนี้นี่กาวลำโพงกาวลำโพงคือนี้นะครับนี่กาวลำโพง ปึ๊บอ่าเข็มตีครับเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยนี่กาวลำโพง เข็มตีนะนี่กาวลำโพงแต่ไม่ค่อยสะอาดดูรูปไม่ค่อยสะอาดเพราะว่าอะไรแดงไฟแดงมันไม่ขึ้น อาจจะมีขาดบ้างอาจจะมีเส้นอื่นมากวนนะแต่โอเคมันก็ไม่ขาด ถือว่ากาวยังพอได้อยู่แต่อาจจะซ่าๆนะอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย ต่อไปเป็น อันนี้ผมไม่รู้ว่าตำแหน่งซ้ายหรือขวาหูลำโพงแล้วก็วัดนี่เลยจิ้มตัวนี้โพงนี่ครับจิ้มนี่เลยแล้วก็จิ้ม หาตำแหน่งเลยนี่หมายแน่ใช่แล้วครับนี่ฮะเข็มตี กวนไหมกวนอ่านี่สายกวนกันเห็นไหมครับกวนกันนี่กวนกัน เนี่ยอันนี้เขาเรียกสายมันขาด วัดสามตำแหน่งมันมันถึงกันหมดเลยคือสายมันขาดอยู่ตรงนี้ แล้วมันพันกันอยู่คือเรียกสายมันบิดพันกันอยู่ เนี่ยฮะ เนี่ย ถึงกันหมดเลยอ่านี่ก็เรียกว่าช็อตช็อต สายพันหมดช็อตเราต้องตัด ยังไงเจอแล้วเราต้องตัดแล้วต่อใหม่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยถึงกันหมดเลยอันนี้คือช็อตครับอันนี้คือช็อต สรุปแล้วสายลำโพงนี่เดี๋ยวเราต้องตัดแล้วตัดทำใหม่แล้วตัดตัดตรงนี้เลย ตัดแล้วขยับขึ้นมา ตัดแล้วปอกใหม่แล้วขยับขึ้นมาครับ โอเคสายลำโพง เอ่อไปแล้วหนึ่งนะต่อไปเป็นสายไม้สายไม้นี่ครับ
เมื่อกี้จะเป็นกาว
วัดกาววัดกาวนี่ หูไม้นี่นี่เป็นกาวสายไม้ตรงนี้ครับนี่กาวสายไม้นะนี่กาวสายไม้ตัวนี้อ่านี่เข็มตีสุดเลยใช้ได้
ลงมาตรงนี้
กาวสายไม้ลองลากมา กวนไหม อันนี้อันนี้อันนี้กวนเนี่ยตัวนี้กวนเห็นไหมเนี่ย แต่นี้เขาน่าจะว่าต่อคว่ำไว้กันอย่างนี้เพราะว่าไม้มันจะมีแค่สองเส้นเส้นนี้ไม่โดนก็โอเคเดี๋ยวลองวัดเส้นนี้เส้นแดงนี่ฮะไม้ก็น่าจะกวนครับเนี่ย
เนี่ยเส้นแดงนี่
นี่นะนี่ไม้นะ นี่ไม้นะ นี่นะ แต่เวลาแตะกาวนี่นะ แต่นี่นะ ยังขึ้นนะครับเนี่ย สรุปแล้วไอ้สายเนี่ย มันกวน สายมันขาดแล้วมันพันกันอยู่ข้างในเนี่ยครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่บิดก็จริงอยู่แต่ตรงนี้มันบิด ด้านนี้มันบิด แล้วเราต้องตัดเลย
นี่เราจะตัดนี่ดึงใส่
ตัดแล้วดึงสายใหม่เดี๋ยวเราซ่อมตัวนี้ก่อนซ่อมจุดนี้ก่อนครับว่าสายมันขาดไหม โอเคก่อนอื่นอันดับแรก ที่ขาดเสียไม่ได้คือถ่ายถ่ายรูปไปก่อนเลยครับ แยกแยกแยกสายมันออกจากกันนะแล้วถ่ายรูปก่อนเลยครับ กันลืมครับ ครับถ่ายรูปกันเลย ว่าสายไหนวางอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเนี่ย โอเค รูปไว้ก่อนนะครับเพื่อความไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าสายมันหลายเส้นอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะงงนะครับถ่ายสักสองรูปก็ได้ครับ ตอนนี้เราจะแตะจะตัดสายออกก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ทำงานตรงส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีตัดสายออกนะครับเพราะยังไงสายพวกนี้ เราก็ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราต้องเราไม่ให้เราลืม
เพื่อตัดทิ้งใช่ไหม
ตัดเหลือสายไว้เลยนี่ฮะตัดไว้อย่างนี้ ตัดเหลือสายไว้ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปบัดกรีออกนะครับตัดเหลือสายไว้เลยเนี่ยนี่ตัดอย่างนี้ อ่าแล้วแล้วเยอะนี่ ตัดเหลือสายไว้อย่างนี้ครับ ปึ๊บแหเราจะได้รู้ว่าอ๋อ สายนี้ บัดกรีอยู่ที่ตำแหน่งนี้เนี่ยตัดสายไว้เหลือตัดเหลือๆไว้อย่างนี้เลยฮะตัดเหลือไว้ โอเคนี่ครับอันนี้แยกไว้เลย ครับ นี่เราก็ได้แล้วเราจะอันนี้มาทำงานนะครับเนี่ย
แกะส่วนนี้ออกครับ
แล้วแต่หูฟังของแต่ของแต่ละคนครับจะไม่เหมือนกันลองดูครับ ว่ามันแกะยังไงได้บ้าง นี่ฮะ ก็จะเจออันนี้จะเป็นบอร์ดนะครับ ออกมาแล้วครับใหม่ ตัวนี้ว่าตรงนี้มันหักเดี๋ยวขอแกะดูนี่เลยครับนี่มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับฮะ โอเค นี่ฮะน็อตเขาจำไม่ได้นะครับน็อตเขานี้ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ พาเช็ดซะหน่อย เดี๋ยวเราจะได้ลักษณะนี้นะครับนี่ฮะ ฝั่งนู้นเราไม่ต้องไปยุ่งลายฝั่งนู้นไม่เสียครับ สายมันยังพอดึงออกมาได้อีกครับที่เผลอตัดสั้นไปนิดนึงไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวเรามาเอาส่วนนี้แยกไว้ก่อนนะครับ เออ นี่คือการซ่อมไม่ค่อยมีใครก็ซ่อมมาแล้วหูฟังเนี่ยบอกจริง แต่ซื้อมามันก็ไม่ถูกนะครับแพงเนี่ยเราก็มาดูส่วนนี้ นี่เรามาดูว่าตรงไหนที่มันขาดอันนี้จะมีน็อตอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวฮะหนึ่งตัว แค่นี้แกะน็อตไปแล้วนะครับเนี่ยแกะน็อตตัวนี้ไปแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราหาปลายมีดคัตเตอร์มาแงะครับเนี่ย นี่ได้แล้วโอเคมันจะเป็นคลิปอยู่นะครับ เนี่ยค่อยๆเนี่ยนะฮะเล็บใช้เล็บมีประโยชน์นะครับเนี่ยค่อยๆไล่ ค่อยๆแงะนะครับเดี๋ยวหัก โอเคครับแกะไม่ออกไม่เป็นไรครับเนี่ยตอนนี้เราเห็นเห็นไม้แล้วเดี๋ยวเราวัดตรงนี้ก็ได้ครับเอามิเตอร์เข็มวัดตรงนี้เลยก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าไม้ขาดไม่ขาดครับทำไมไม่ขาดก็สายขาดแล้วก็เปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ร้อยเอา ร้อยจากนี้ขึ้นมาหานี่นะครับสายพวกนี้ถ้าตัดใหม่ๆเราต้องหาได้ขูดก่อนนะครับเพราะว่ามันมันเป็นสายชีครับ มันเคลือบอยู่เดี๋ยวต้องขูดให้เห็นทองแดงก่อนนะครับ อ่า สายไม่ขาดครับสายใช้ได้นะครับ
เออเดี๋ยว
สายใช้ได้นะครับสายไม่ขาดแต่กาวมันจะขาดในครับอันนี้แต่กาวใช้ไม่ได้ครับสรุปต้องเปลี่ยนสายนะครับอันนี้ไม้นี่ไม่แน่ใจครับว่าใช้ได้ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนสายก่อนครับไม้นี่เขาว่ากันอีกทีนึง ต้องเอาแว่นขยายส่องครับ โอเคครับตอนนี้ไม้เราก็ ลองเช็คลองอะไรครับมันก็สายก็ไม่ขาดนะแล้วไม้นี่เวลากลับ กลับเข็มมิเตอร์วัดด้านขึ้นอีกด้านก็ไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องลองดูความเดี๋ยวลองเลยดีกว่านะครับ นี่เราก็ใส่ กลับคืนก่อน เดี๋ยวเราต้องแกะ ตัวนี้ด้วยนะครับมีน็อตอยู่สองตัวนะครับเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งตัวนี้ ตำแหน่งแกนหมุนของขาไม้มันอยู่ติดอยู่ที่นี่ครับ เนี่ยแกนหมุนตรงนี้ครับเราก็ต้องแกะตัวนี้เพื่อเอาตัวนี้เอามาทำก่อนเอามาซ่อมก่อนนะครับ ครับอันนี้แล้วก็ เช็คเสร็จเรียบร้อยนะฮะไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ DIY เอาตัวนี้ ออกไปเลยเอาน็อตยาวใส่ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะได้แล้วครับเนี่ยให้สุดนี่ข้างล่างนะครับ นี่เราก็มาใส่กลับคืนครับ ตัวนี้ เราไขน็อตนี้ก่อนนะครับนี่ฮะน็อตตัวยาวตัวยาวมีแป้นนี่นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่ตรงส่วนนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาบัดกรีบัดกรีนี่ก่อนเลย นะฮะ บัดกรีสายนี่เข้าตำแหน่งก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยอ่านี่ฮะ มาตัดสายตัวนี้บอกใหม่แล้วก็ค่อยมาวางตามตำแหน่งครับโอเคนะครับ วางนะครับตอนนี้วางสายเลยนะครับตามนี้เลยอ่าครับแต่ตอนนี้เราก็ได้ลักษณะแบบนี้แล้วครับเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยมืดปะเนี่ยนี่ฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ใช้กาวร้อน อ่าอุดอุดลงเลยครับอุดไปในรูเลยก็สายวางปลาย
ก็เนี่ยปลาย
ปลายนี่เราก็เหลือไว้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมตามจุดเลยนะครับเนี่ยเชื่อมตามจุด น่าจะโอเคแล้วนะครับโอเคเรามาเชื่อมกันเลยครับเดี๋ยวหาอะไรหนุนตรงนี้หน่อย เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นอ่าลำโพงข้างที่แกะออกไปนะครับแล้วก็เชื่อมแทนตามสีเลยนะครับ อ่าอันนี้สีเขียวเนี่ย อันนี้สีทอง ทองนี่เป็นเป็นของไม้ โอเคอันนี้สีแดงครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ยอันไหน ต่อสายเรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้ นี้สายที่ไหนที่ต่อแล้วก็เอาท่อหด ใส่เข้าไปเลย กรอบเลยนะครับ ทำให้กาวละลายนะครับพอดีใส่กาวเยอะไปหน่อย นี่ครับนี่ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะฟังเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเขาลองกัน ยังไงผมลองก็อ่าทั้งเพื่อนสมาชิกก็ไม่ได้ยินอยู่ดีเดี๋ยวผมลองแล้วก็จะบอกอีกทีว่าเป็นไงโอเคไหม โอเคนี่ครับได้ยินไหมครับนี่ฮะ นี่ครับได้ยินไหมครับนี่เสียงเพลงจากหูฟังนะครับนี่ฮะ โอเคนะครับนี่นี่ เป็นเสียงดังโอเคสองข้างซ้ายขวาเรียบร้อยสรุปแล้ววันนี้
ครับ
เดี๋ยวมาสรุปงานอีกทีครับ ซ่อมนวมนวมยังไม่ได้ใส่นะครับนวมอยู่นี่ครับ นวมพอดีซักไว้ยังไม่แห้งดีนะครับเลยยังไม่ได้ใส่นะครับก็สรุปอ่า ซ่อมหูฟังครับ หูฟังครอบหูเลยนะหูใหญ่ อ่าไมค์ ไมค์เสีย เสียงดังขาดขาดหายสรุปแล้วก็คือ จุดเสียหลักคือสายครับสายขาดในสายบิดขาดในครับ พันกันสายบิดแล้วพันกันส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ครับพวกหูฟัง สายจะบิดหรือสายขาดในสายบิดแล้วพันกันพวกอ่าพวกลำโพงเนี่ยหูฟังเมาส์ไอ้ไมค์เนี่ยไม่ค่อยเสียแล้วครับ จะเปลี่ยนที่สายเป็นหลักนะครับพวกหูฟังนะครับ ก็เราทำการตัดต่อใหม่ตัด ตัดช่วงที่มันขาดนะครับออกเลยแล้วเราขยับสายขึ้นมาสายก็จะสั้นเข้ามาหน่อยนึงแล้วก็มาบัดกรีแทนจุดเดิมครับท่านใดมีสงสัย
ตามที่ดูในคลิปนะครับ
ปัญหาทุกจุดไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับหรือว่าแนะนำต้องการอยากให้ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำได้นะครับโอเควันนี้ก็จบคลิปเพียงนี้นะครับฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
ก็
Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ